โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำแหวนมาเซลกันนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการใช้กับ Chaos ด้วยนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าผมกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายไปนาน สี่ เดือนได้มั้ง ไม่ สี่ ก็ ห้า เดือนแหละที่แน่ๆที่หายไปนะ เออ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับผมก็ผมจะมาทำแหวนมาเซลให้ดูนะ วัตถุดิบในการทำแหวนมาเซลเนี่ยเราต้องเตรียมมาทั้งหมด สี่ อย่างนะทุกคน มันก็จะมีนี่เลยครับ Awake Tyrant Ring นะ ก็เป็นแหวนที่พัฒนามาจากแหวน Tyrant นั่นแหละ คือไอแหวนมาเซลเนี่ยมันจะเหมือนกับแหวนเทมปัสนะครับ คือไอแหวนเทมปัสเนี่ยมันก็จะเป็นเมอร์กราฟคินเลียน แล้วก็เทมปัสใช่ไหม ส่วนไอเนี่ยมันก็จะเป็น Tyrant Awake Tyrant แล้วก็ด็อกเตอร์มาเซลนะครับ มันเป็นแหวนติดตัวนะทุกคน แล้วก็ไอ Awake Tyrant เนี่ย คือถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเหมือนผมเนี่ย คือแบบบางทีมันติด Chaos ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็น เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเลือกตีนะครับ ก็คือวัดใจไปเลย ถ้าแตกก็คือแตก อย่างของผมเนี่ย ตอนผมเลิกเล่นผมทิ้งไว้ Chaos เจ็ด ผมก็ตีนะ แล้วมันก็แตก แต่ว่าถ้าเป็น สิบ ขึ้นไปเนี่ย เขาจะนิยมกักออกก่อนนะครับ ค่อย craft เป็นแหวนมาเซลนะ เออ กักเนี่ยกักยังไงใช่ไหมเผื่อผู้เล่นใหม่ไม่รู้นะ ก็คือเนี่ยครับ เรามีแหวนที่มี Chaos สิบ อยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ใช้ตัวนี้ครับ เนี่ย Chaos Seal Stone พอใช้เสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ สามารถไปยัดใส่พวกแหวนติดตัว หรือแหวนที่เราอยากจะยัดได้นะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างที่หนึ่งนะครับผมที่เราต้องเตรียมนะ Awake Tyrant Ring นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือนี่ครับ Cursed Ring of ด็อกเตอร์ Marcel นะครับ หรือแหวนมาเซลนั่นแหละ ก็ drop จากดันมาเซลนะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับทุกคนก็คือเจาะแดงทั้งหมด สาม ชิ้น อย่างที่สี่ครับ เงิน หกร้อย เอ็ม เอามาทำไมใช่ไหม ปลดล็อก craft ครับ ที่พอร์ตลักตัวเออ เอ็น พี ซี โคอีนั่นแหละ มันต้องใช้วิธีการ craft ใช่ไหมล่ะ อ่ะ แต่ว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอดูด้วยนะครับว่าแดงผมจะขึ้นเท่าไหร่นะ ผมขอใส่แหวนกลับไปก่อน ตอนนี้แดงยืนพื้นผมอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป craft กันนะครับ แล้วดูว่าแดงผมจะขึ้นเท่าไหร่นะ เรื่องของเลขแดงที่ขึ้นเนี่ย ทุกคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะ ด้วยความที่ว่าของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน พื้นฐานแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะทุกคน ไอ้นี่คือของตัวผมนะ เออ ต้องบอกไปก่อน ก็มาที่ เอ็น พี ซี โคอีนะ แต้ม เก้าสิบเก้า และต่ำกว่านะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาเลย เนี่ย นี่ครับ Ring of ด็อกเตอร์ Marcel จัดไป นี่เห็นไหม มันก็จะบอกวัตถุดิบอยู่ แล้วก็ใช้เงิน หกร้อย เอ็ม นะ อ่ะ ในการปลดล็อกนะครับผม อ่ะ ก็เรากดลงทะเบียนไปครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็เป็นการปลดล็อกครับเรียบร้อย แต่ว่าเราต้องเอาไอ้นี่ออกมาก่อน เมื่อกี้เราเอามาเช็คเลขแดงนะ ก็จากนั้นเราก็มาที่ เอ็น พี ซี โคอี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้ช่วยครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็เลื่อนมาหาแหวนมาเซลนะครับ มันอยู่ไหนวะ เออ นี่ไง วัตถุดิบก็ครบแล้วนะครับ ก็กดร้องขอได้เลยครับ เออ craft สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า craft แตกนี่บรรลัยไส้เลยนะ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าแหวนติดตัวถ้าแตกคือหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไอ้แหวนพวกเนี้ย เออ แล้วก็มันจะมีบางคนเว้ย ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะที่เห็นเขาถามกันเยอะๆ พวกแหวนแปดห้า แหวนติดตัวอย่างเงี้ย พวกไทยแลนด์นะ เอาไปโยนร้านทิ้ง <laughs> คือถ้าขายไปแล้วคือเอากลับมาไม่ได้นะครับ เราต้องสร้างตัวละครใหม่นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาทำนะทุกคน เออ ทำใจนะถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะยัดเข้าไปแล้วนะครับ ดูซิว่าแดงเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บเข้าไป โอ้ โอ้โห นี่ครับ ฉายาแตกด้วยใส่ครั้งแรกนะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน เออ ลบ ห้าหกห้าเจ็ดสี่ ห้าหกห้าเจ็ดสี่ ก็ขึ้นมาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ นี่คือเลขแดงที่ขึ้นมาของผมนะ ของผมนะครับ ย้ำ ของผมนะ ไม่ใช่ของคนอื่น บางคนน่ะ ของเยอะกว่าผม พื้นฐานเยอะกว่าผม มันก็ขึ้นเยอะกว่าอยู่แล้วแหละ ตีกลมๆของผมก็ สองพันสองร้อย เลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะทำการยัด Chaos สิบ เข้าไปด้วยทุกคน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ห้า หก ห้า เจ็ด สี่ ใช่ไหม จะยัด Chaos สิบ ให้ดูนะ เอามันออกมา ปึ๊บ อันนี้เป็น Chaos สิบ ของแหวนนะครับผม ก็กดใช้ครับ เนี่ยครับ ยัดง่ายๆอย่างนี้เลย ปึ๊บเข้าไป เนี่ย เห็นไหม เป็นบวกสิบละ คือส่วนใหญ่ไอ้แหวนติดตัวเนี่ย จะใช้วิธีการยัดแบบนี้แหละ เพราะว่ามันโยกไปตีตัวอื่นไม่ได้ มันขึ้นยาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เออ ไป ปึ๊บ อือหือ เน้นๆ หกหมื่นเลยเหรอ ยัด Chaos สิบวงเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยว <laughs> ลบ หกศูนย์สี่ห้าศูนย์ เออ ขึ้นมา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผม สามแปดเจ็ดหก กลมๆก็ สามพันเก้าร้อย เลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นอย่างเยอะเลยว่ะ เหี้ย ก็มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงนิยมกักเป็นสิบขึ้นไปนะครับ เพราะว่า เจ็ด แปด เก้า อย่างที่บอกคือมันไม่คุ้มกับค่ากักที่เราจ่ายนะ แล้วก็มันมันขายยากอะถ้ากักเก้าอย่างเงี้ยคุณต้องไปตีต่ออีกนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกักให้ดูด้วย นี่ครับ ซิลสโตน ก็วิธีการใช้นะผมไม่ยากนะ ก็กดไปเลยครับ Chaos Seal Stone ปึ๊บ แหวนที่เราต้องการกัก Chaos ออก ปึ๊บ กดใช้ครับ ง่ายมากแค่นี้แหละครับ เนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยหายไปแล้วเห็นไหม ไม่มี Chaos Chaos ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการยัดใส่แหวนเทมปัสอีกทีนะทุกคน ขอเช็คดูก่อนว่าไอ้แหวนนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่ หกศูนย์สี่ห้าศูนย์ใช่ไหมไอ้นี่เป็นตัวละครผมนะครับย้ำอีกที เออ ปึ๊บอ่ะเอามาก่อนนะก็จะยัดเข้าไปนะครับทีนี้ จะใส่เป็น Chaos แหวนสิบนะครับผมสี่วงนะ ปึ๊บยัดเข้าไปเรียบร้อย ก็เป็นพื้นฐานที่เขาใส่กันนั่นแหละประมาณนี้ครับ โอ้โหเย็ดเคเมื่อกี้มันขึ้นเท่าไหร่วะ โอ้โหไอเคียนี่ก็ขึ้นไม่น้อยหน้าเลยวะ โอ้ไอนี่ดูง่ายมาก มันน่าจะ สี่พัน แหละ ลบหก สี่ห้าศูนย์หกนะครับ ขึ้นมาทั้งหมด สี่พันห้าสิบหก นะครับเย็ดเค เชียวงละ สี่พัน โอ้โห ขึ้นอย่างเยอะเลยเฮียแม่งขึ้นอย่างเยอะเลย ตอนนี้แดงผมก็อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยหก นะครับผมก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นของที่ผมกลับมาเล่นนะครับแล้วก็ตัวละครหลักของผมจะเป็น เอฟ บี นะครับทุกคน ตำนานเบสโนหนึ่งเราได้ปิดไปแล้วมันง่ายเกินไปว่ะลงดันเนี่ยเบสเนี่ยมันง่ายเกินไป เราก็เลยมาจัด เอฟ บี นะครับถ้าลงดันเนี่ยแน่นอนนะครับถามว่า เอฟ บี กับเบสเนี่ยถ้าโซโล่ดันอันไหนสบายกว่าไม่มีอาชีพไหนสบายเท่าเบสครับผมบอกเลย เอฟ บี กับเบสคนละเรื่องเลยนะผมบอกเลยเออก็คือเหมือนกับ ขับรถยนต์อยู่ดีมาปั่นจักรยานนะถ้าของเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะนะเออแต่ว่า เอฟ บี จะมีข้อดีนะครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีนะไอเนี่ยคือ มันจะมีข้อดีตรง debuff เว้ย ถ้าเราไปลงดันใหญ่กับเพื่อนให้เพื่อนแบกอย่างเงี้ยคือเราสามารถลง debuff ให้เพื่อนละลายพวกบอสได้ง่ายนะครับ ก็คือ เอฟ บี จะมาใน way ของปาร์ตี้นะเออถ้าเป็นเรื่องของการลงดันเนี่ย แล้วก็จะโดดเด่นเรื่องของการตีคนนะครับผมลง war ไปจับขาเขาเล่นอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น way ประมาณนั้น เอฟ บี อะ ส่วนของผมที่มีอยู่ก็ <laughs> มีประมาณนี้แหละโอ้ไม่น่าเชื่อนี่คือหัวที่ผมใส่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยทำคลิป เปิดไอเทมสวมใส่ดีไหม เออ อี เอ็กซ์ มันก็แบบ เดี๋ยวผมไปยัด อี เอ็กซ์ ให้ตันก่อนให้เป็น อี เอ็กซ์ สองก่อนนะครับอย่างน้อยมัน มันแตกมันเคยมีแต่มันแตกทิ้งไปหมดละ เออของก็จะมี ก็เป็นของปกติเลยนะเออก็เป็นของปกติให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน เออไม่คร่าวๆหรอกกูเปิดให้ดูหมดแล้วเนี่ย เอฟเฟกเตอร์อันนี้ก็หา top ไม่ได้มีแค่รอง top ใช้คุม <laughs> คอบวกสิบไอ้สัตว์ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละคนดำสิบสามตั้งแต่ตัวเก่าที่เบสเลยนะเออที่เป็นเบสอะตัวนั้นเลย ส่วนมือก็นี่มันซื้อมาคู่กันมันได้ถูกมากเลยนะ <laughs> ไอ้นี่ อี เอ็กซ์ เริ่มยัดกลับมาแล้วนะคือก่อนหน้านี้คือ อี เอ็กซ์ ผมหายหมดเลยนะครับผมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยหายหมดเลยอันนี้ก็เป็นมอไซค์ที่ผมทำเองนะครับผมก็กำลังทำเรื่อยๆนะ อยากได้เป็นเจาะเจาะชินั่นแหละโอ้แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมสิถ้าไม่ได้ก็สามกษัตริย์เลยที่คิดไป คือที่อยากได้คือเจาะเจาะชินะครับ เอฟ บี มันเน้นค่าเจาะเกาะอ่ะเออ อยากได้เป็นเจาะเจาะชิถ้าสามเจาะมันโหมันทำไม่ได้หรอกมันแพงใบมันแพงใบมันหายากอ่ะ ไอ้นี่ก็เพิ่งมี อี เอ็กซ์ กลับมานะไอ้สองชิ้นเนี้ย เอ็กซ์ สอง <laughs> กำลังค่อยๆยัดกลับมาให้อยู่นะ ก็เหมือนเดิมครับกำไรก็ใช้ผ่านๆไปก่อนนะครับผมเนี่ยเป็นของใช้ผ่านๆไปก่อน คือผมทำประดับมาก็คือเน้นเป็นสามชิ้นนี้ก่อนนะทำ damage ก่อนนะสองชิ้น ส่วนขนเนี่ยกับคอเนี่ยแดงมันขึ้นไม่เท่ากับที่ผมยัด Chaos สิบแหวนสี่วงอยู่แล้ว ก็มีประมาณนี้แหละ costume ก็ เอฟ บี อย่างที่บอกนะครับเจาะเกาะครับเน้นเจาะอย่างเดียว ไอ้เคียนี่อยากได้สาม สามแถวอยู่นะเจาะเจาะเจาะอยู่แต่ เชียแม่งราคาต่างกันเยอะเกินไปใช้สองเจาะพอ ไอ้นี่โอ้โหแม่งแพงเฮี้ยๆของปีกเจาะเกาะ ผมไม่อยากได้เจาะช่องเดียวนะอย่างน้อยต้องเป็นสองช่องเหมือนในตัวนี้ ก็เลยใช้ของเดิมไปก่อนนะครับผม ไอ้นี่คือยังไม่ได้ยัดกล่องเทพด้วยนะครับไอ้กล่องไอ้นั่นนะถ้ายัดกล่องเข้าไปแดงจะพึ่งเอ้ย ถ้ายัดกล่องเข้าไป แดงมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับไอ้กล่องระดับของโกไอ้กล่องเฮียเนี่ยเลเวลสองผมเก็บไว้นะแต่ช่วงนี้คือเวลาเล่นมันยังไม่คุ้มที่จะใช้ต้องพูดอย่างนั้นเนี่ยกล่องเก้าสิบห้า gem นี่เห็นไหมเนี่ย stat เพิ่มเยอะมากนะ ทั้ง max rate ทั้งอะไรน่าจะเพิ่มหลักหลักหลายพันอยู่นะเออ ยังไม่ได้ใช้นะครับมันก็มีแค่นี้แหละช่วงนี้ทุกคน เออประมาณนี้ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับก็หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิปจะกลับมาเล่นไหม บางคนผมไปขายของก็โอเคครับโอเคครับอย่างเดียวซื้อขายของกันแต่ละทีนี้แบบยาวทุกคนเลยนะเออ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะเป็น เอฟ บี นะผมเราจะเปิดตำนาน เอฟ บี อีกทีหนึ่งนะอืม ก็ส่งท้ายก็จัดให้อีกสักทีแล้วกันนะครับก็โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผม soger ฟอร์ดเวดเดอร์นะรอบนี้ เอฟ บี นะอืมเป็นไงโอเคครับกันรัวๆทีเนี้ย โอเคเดือนหนึ่งก็จะพยายามลงให้ได้สัก สักสิบคลิปแล้วกันนะอาจจะไม่ถึงนะบางเดือนต้องบอกอย่างนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็กลับมาแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน